ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของผม Thai Auto Field วันนี้เราจะพาคุณไปดูสิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับโลกเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศและการทหาร นั่นก็คือการเคลื่อนไหวที่กล้าหาญและไม่คาดคิดจากประเทศที่ไม่ค่อยเป็นจุดสนใจในเวทีโลกเรื่องนวัตกรรมทางทหารลาวได้เปิดตัวรถถังรุ่นปี 2025 อย่างเป็นทางการและการเปิดตัวนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคอาเซียนและไกลกว่านั้น ไม่ใช่เพราะแค่พลังการทำลายล้างที่ทรงพลังเท่านั้น แต่เพราะมันมีราคาที่ถูกเหลือเชื่อเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นอื่นๆทั่วโลกในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปดูรายละเอียดเชิงลึกในทุกด้านของรถถังคันนี้ ตั้งแต่การออกแบบสมรรถนะระบบเทคโนโลยีการรบไปจนถึงราคาที่ทำให้หลายประเทศต้องหันมามอง เมื่อมองครั้งแรกรถถังลาว 2025 ไม่ได้ดูแค่ล้ำสมัยแต่ยังให้ความรู้สึกเหมือนรถถังของประเทศมหาอำนาจ ตัวถังภายนอกมีดีไซน์เหลี่ยมมุมคมชัด ป้อมปืนเตี้ยและกระทัดรัดแชสซีแข็งแรงแต่ดูคล่องตัวการออกแบบภายนอกเน้นความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความคล่องแคล่ว โดยใช้วัสดุคอมโพสิตผสมระหว่างเหล็กแรงดึงสูงและโลหะผสมเบา ทำให้ทนต่อการยิงได้ดีแต่ยังคงเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไว ระบบตีนตะขาบถูกปรับปรุงให้สามารถยึดเกาะได้ดีทั้งในพื้นที่โคลน พื้นป่าและพื้นที่เมืองซึ่งเหมาะกับภูมิประเทศที่หลากหลายของลาว การออกแบบโดยรวมให้ความรู้สึกว่าไม่ได้แค่ลอกแบบจากที่อื่น แต่ลาวพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่อย่างแท้จริง ภายใต้ตัวถังแข็งแกร่งนั้นมีหัวใจหลักที่น่าทึ่งระบบขับเคลื่อนของรถถังลาว 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดไฟฟ้าขนาด 1,200 แรงม้าซึ่งเป็นการผสมผสานที่ชาญฉลาดเพราะให้ทั้งกำลังและความประหยัดพลังงาน รถถังสามารถวิ่งได้ถึงความเร็วสูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระสำหรับรถถังขนาดนี้ถือว่าทำได้ดีมากระบบไฮบริดยังช่วยให้เคลื่อนที่ได้เงียบในบางช่วงทำให้มีความสามารถด้านลอบเร้น ในพานกิจการรบวิศวกรของลาวอ้างว่าสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวได้ระยะสั้นๆ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากในรถถังราคานี้ ภายในห้องควบคุมได้รับการออกแบบเพื่อความสะดวกและประสิทธิภาพสูงสุด แผงควบคุมทั้งหมดเป็นระบบดิจิทัล พร้อมจอแสดงผล LCD หลายจอที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ เช่นสภาพภูมิประเทศ ตำแหน่งศัตรูระดับกระสุนและสถานะของระบบต่างๆ ทุกอย่างถูกเชื่อมโยงเข้ากับระบบ AI ช่วยการรบทำให้ลูกเรือสามารถโฟกัสที่ยุทธวิธีได้มากว่าการควบคุมด้วยมือ การจัดที่นั่งเหมาะสำหรับลูกเรือ 3 คน คือผู้บังคับการพลยิงและพลขับมีพื้นที่สำรองสำหรับผู้ช่วยหรือนักสังเกตการณ์ ระบบควบคุมอุณหภูมิเป็นแบบอัตโนมัติ ปรับตามสภาพอากาศได้ทันที ซึ่งจำเป็นอย่างมากสำหรับภูมิอากาศร้อนชื้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปืนหลักของรถถังนี้คือปืนใหญ่เรียบขนาด 125 มิลลิเมตรซึ่งพัฒนาร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาค สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภททั้งเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงรวมถึงกระสุนอัจฉริยะที่สามารถปรับวิถีได้ระหว่างการบิน ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยให้ยิงได้รวดเร็วถึง 10 นัดต่อนาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับการรบภาคสนาม ป้อมปืนหมุนด้วยระบบไฟฟ้าควบคุมด้วยเลเซอร์ช่วยเล็งเป้าหมายได้แม่นยำ กล้องตรวจจับความร้อนช่วยให้สามารถมองเห็นศัตรูได้ไกลถึง 5 กิโลเมตร แม้ในเวลากลางคืนหรือหมอกควัน สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญให้ความสนใจมากที่สุดคือระบบป้องกันของมัน รถถังลาว 2025 ใช้ทั้งเกราะป้องกันแบบพาสซีฟและระบบป้องกันเชิงรุก เกราะคอมโพสิตสามารถถอดเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ง่าย ทำให้ค่าบำรุงรักษาระยะยาวต่ำระบบป้องกันเชิงรุกใช้เรดาร์ตรวจจับกระสุนที่พุ่งเข้ามาและยิงสกัดก่อนจะโดนตัวถัง คล้ายกับระบบของประเทศมหาอำนาจบางประเทศ เช่นรัสเซียหรืออิสราเอล นอกจากนี้ยังมีการเคลือบผิวลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรดทำให้ศัตรูตรวจพบได้ยากขึ้น ด้านความคล่องตัวรถถังนี้ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมระบบการสะเทือนแบบไฮโดรนิวแมติกสามารถปรับระดับตัวถังได้ตามสภาพพื้นที่ ถ้าอยู่ในพื้นที่ขรุขระรถจะยกตัวขึ้นเพื่อผ่านสิ่งกีดขวางได้ดีขึ้น แต่ถ้าวิ่งบนถนนเรียบรถจะลดความสูงลงเพื่อเพิ่มเสถียรภาพและลดการตรวจจับจากเรดาร์ ระบบเลี้ยวตอบสนองไวมากสามารถหมุนรอบตัวเองได้ในพื้นที่แคบ ระบบเบรกใช้เทคโนโลยี Regenerative ที่ช่วยชาร์จพลังกลับเข้าสู่ระบบไฮบริดอีกด้วย ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่ทุกคนตกใจที่สุด นั่นคือราคารายงานระบุว่ารถถังลาว 2025 มีราคาถูกกว่ารถถังหลักของประเทศอื่น ๆ ถึงประมาณ 40%ขณะที่รถถังสมัยใหม่ส่วนใหญ่มีราคาตั้งแต่ 6-8 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่รุ่นของลาวมีราคาประมาณ 3.5-4 ล้านดอลลาร์ต่อคันเท่านั้นนี่ถือเป็นราคาที่เหลือเชื่อเมื่อดูจากเทคโนโลยีที่ติดตั้งมาเต็มคัน ลาวสามารถลดต้นทุนได้โดยใช้การผลิตในประเทศ การขนส่งระยะสั้นและการร่วมมือกับซัพพลายเออร์ในภูมิภาค นี่ไม่ใช่แค่การลดต้นทุนแต่ยังเป็นการวางรากฐานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเอง ซึ่งในอนาคตอาจทำให้ลาวกลายเป็นผู้ส่งออกรถถังราคาประหยัดรายใหม่ของภูมิภาค จากการทดสอบภาคสนามเมื่อต้นปีที่ผ่านมา รถถังรุ่นนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม มันสามารถวิ่งข้ามภูเขาลุยน้ำและผ่านพื้นที่ขรุขระได้โดยไม่เกิดปัญหา เครื่องยนต์ไฮบริดให้กำลังคงที่แม้ในสภาพอากาศร้อนจัด ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมเครื่องยนต์ยังสามารถปรับการฉีดเชื้อเพลิงอัตโนมัติให้เหมาะสมกับสภาวะการทำงาน ในการทดสอบยิงจริงระบบควบคุมการยิงสามารถทำความแม่นยำได้มากกว่า 90%ในระยะกลางและยังคงเสถียรแม้ยิงขณะรถเคลื่อนที่ นักขับและพลยิงให้ความเห็นว่าหน้าจอและระบบควบคุมใช้งานง่ายและตอบสนองไวมาก ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์รถถังรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นและความพึ่งพาตนเองมาของลาว ตลอดเวลาที่ผ่านมาลาวต้องพึ่งพาเทคโนโลยีป้องกันประเทศจากต่างประเทศ แต่รถถัง 2025 คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่มันแสดงให้เห็นว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถพัฒนาเทคโนโลยีระดับสูงได้ถ้ามีการวางแผนที่ชาญฉลาด การพัฒนาแบบนี้อาจเปลี่ยนสมดุลของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้เกิดความร่วมมือและการแข่งขันอย่างสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญบางคนก็ยังตั้งข้อสงสัย พวกเขามองว่าถึงแม้เทคโนโลยีจะดูทันสมัย แต่ยังเร็วเกินไปที่จะตัดสินเรื่องความทนทานในระยะยาว โดยเฉพาะหากต้องใช้งานจริงในสงคราม การบำรุงรักษาและการฝึกช่างเทคนิคจะเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้โครงการนี้ยั่งยืน แต่หากลาวสามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านนี้ได้ต่อเนื่อง พวกเขาก็อาจก้าวข้ามอุปสรรคได้ในไม่กี่ปีข้างหน้า อีกประเด็นที่น่าสนใจคือศักยภาพในการส่งออก มีรายงานว่าประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศที่มีงบประมาณจำกัดกำลังให้ความสนใจในรถถังลาว 2025 หรืออาจขอลิขสิทธิ์ในการผลิตเพราะด้วยราคาถูกและระบบไฮบริดที่ประหยัด ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการกำลังรบสมัยใหม่โดยไม่ต้องจ่ายแพง หากลาวสามารถเปิดสายการผลิตร่วมกับต่างประเทศได้ ก็อาจกลายเป็นผู้ผลิตอาวุธรายใหม่ของภูมิภาค ในด้านการฝึกพลขับลาวใช้ระบบจำลองเสมือนจริง หรือ VR เพื่อให้ลูกเรือฝึกการใช้งานระบบต่างๆ โดยไม่ต้องใช้รถจริงช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาพร้อมทั้งยังสร้างศูนย์บำรุงรักษา และศูนย์อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่2แห่งเพื่อให้รถถังทุกคันได้รับการอัปเกรดเทคโนโลยีและระบบควบคุมสมัยใหม่อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือภาพลักษณ์ใหม่ที่ลาวได้สร้างขึ้น จากประเทศที่มักถูกมองว่าเรียบง่ายและสงบ กลับกลายเป็นประเทศที่สามารถพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารระดับสูงได้ รถถังลาว 2025 อาจไม่สามารถเทียบกับอาบแรมหรือลีโอพาร์ดได้ในแง่ของพลังไฟเต็มรูปแบบแต่ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าความยืดหยุ่นและอัตราส่วนเทคโนโลยีกับราคามันถือว่าโดดเด่นมากเป็นตัวอย่างที่พิสูจน์ว่าความก้าวหน้าทางทหารไม่จำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล แต่อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์และการบริหารจัดการที่ดี สุดท้ายรถถังลาว 2025 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องจักรสงคราม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นของประเทศด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงระบบเล็งยิงที่แม่นยำความคล่องตัวสูงและเครื่องยนต์ไฮบริดที่ประหยัดพลังงาน มันพิสูจน์แล้วว่าประเทศเล็กๆ ก็สามารถสร้างเทคโนโลยีระดับโลกได้เช่นกัน ไม่ว่าจะประสบความสำเร็จในตลาดส่งออกหรือไม่ รถถังคันนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้ลาวในฐานะประเทศผู้ผลิตนวัตกรรมทางทหารยุคใหม่ ขอบคุณที่รับชมการรีวิวแบบละเอียดในวันนี้จากช่อง Thai Auto Field หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์ให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบเทคโนโลยีด้านการทหาร และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากทั่วเอเชียเพราะโลกของเทคโนโลยีไม่เคยหยุดนิ่ง และพวกเราก็เช่นกัน